สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Notoji และวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ monster ทุกตัวใน Pillar Chase สองกันเองครับผม ก็ด้วยความที่มันยังเล่าไม่ครบกันสักทีนะครับ ก็เลยกะจะมาเล่าคลิปนี้กันให้หมดเลยนะครับผม โอเคงั้นเราจะมาเริ่มจาก
มาดิ
เฮ้ย
Get the fuck out of here.
โอ้ย shit เฮ้ย เดี๋ยว ใครพากูลงมาวะ
ฉันเองแหละ จงอยู่ที่นี่และเล่น Pillar Chase ไปเป็นเวลา สองร้อย ชั่วโมงซะ ฉันไปแล้ว โชคดี
เฮ้ย เดี๋ยว
ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมเอง Pong Notoji อันนี้นะครับผมเนี่ยคือตัวจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นที่ต้องมาสนใจเรื่องเสียงของผมก็ได้ ส่วนตัวปลอมคนที่มีผมสีน้ำเงินน้ำเงินตอนนี้อยู่ในห้องใต้ดินของผมเองนะนะ ผมได้ทำการกักขังเขาไว้นั้นประมาณ สี่สิบสอง วันได้ แล้วตอนนี้ผมได้ทำการบังคับเขาเล่น Pillar Chase ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข้ากู
นี่ก็ตามมาช่างมันไปก่อนแล้วมาเข้าคลิปวันนี้กันดีกว่ากับประวัติของตัวละครทุกตัวใน Pillar Chase จนถึงฟูวติเพราะตอนนี้มันมีแค่นี้ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกฮะเวเปอร์ตัวละครขวัญใจมหาชนเพราะมันตีแรงเหลือเกินทั้งที่เป็นตัวฟรีก็สำหรับที่มาต้นตำรับของตัวเวเปอร์เนี่ยตัวละครเวเปอร์เป็นผีในเกมที่มีชื่อว่าเกมเวเปอร์ใน Steam ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ออกมาตั้งแต่เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วหรือก็คือปี สองพันสิบสาม ซึ่งเมื่อใน สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเวเปอร์เนี่ยยังมีแขนครบสองข้างอยู่เลยซึ่งเวเปอร์เมื่อปี สองพันสิบสามเนี่ยก็มีพลังเหมือนปัจจุบันแล้วก็คือสามารถวาร์ปได้พ่นไฟได้แล้วก็สามารถปล่อยพวกลูกน้องได้ซึ่งในด้านของตัวเวเปอร์เนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีbackstory อะไรที่มากมายเขาเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตจากนรกที่โผล่ขึ้นมาในโลกมนุษย์เฉยๆแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของอีซาตานที่เชิญเวเปอร์ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เนี่ยน่าจะลืมไอ้เจ้าเวเปอร์นี่ไปแล้วนะฮะ สิบเอ็ด ปีต่อมาเวเปอร์แม่งเน่าแล้วน่ะท้องเป็นรูฮะแขนก็หายไปข้างหนึ่งแล้วก็เจ้าพวกลูกน้องแมงมุมหัวกะโหลกของเวเปอร์เนี่ยมีชื่อว่าดอเบิร์ดกับลูซี่นะฮะต่อมาฮะเรามาดูทางด้านของความสามารถของเวเปอร์ภายในเกม Pillar Chase สองกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างก็สำหรับเวเปอร์นะเขาเนี่ยมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สิบแปด ก็ตุ่มเตี้ยม stamina เก้าสิบสอง ความเสียหายในการโจมตี เจ็ดสิบห้า แล้วถึงตัวของเวเปอร์เนี่ยจะมี Special Skill อยู่ สอง skill คือ Demonic Shift กับ Spider Skull Summon แล้วมาเริ่มมาที่ skill Demonic Shift ฮะ เวเปอร์จะทำการปล่อยลูกกลมๆสีดำๆเอาไว้ทุกๆ ยี่สิบ วิในที่ที่เขาเนี่ยเพิ่งเดินผ่านไปซึ่งถ้าเกิดไอ้เจ้าลูกกลมๆนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนเวเปอร์เนี่ยสามารถใช้ skill แรกในการวาร์ปไปจุดๆนั้นได้รวมถึงใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีของไอ้เจ้าลูกบอลนั้นเนี่ยตัวละครของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็จะถูกไฮไลท์แล้วก็เดินช้าลง skill ต่อมาฮะ Spider Skull Summon ตัวของเวเปอร์เนี่ยสามารถเสกแมงมุมออกมาได้ สอง ตัวขึ้นไป ซึ่งมันจะทำการวิ่งไล่ตัวของผู้เล่นคนอื่นแล้วก็ทำการกัดผู้เล่นคนอื่นจนกว่าจะตายรวมถึงถ้าเกิดไอ้เจ้าลูกน้องของเวเปอร์เนี่ยมันวิ่งไปกัดใครแล้วคนคนนั้นก็จะถูกไฮไลท์เวเปอร์เนี่ยสามารถใช้ Demonic Shift ในการวาร์ปมาหาเราโดยตรงได้เลยแต่ในขณะเดียวกันไอ้เจ้าผู้ลูกน้องของเวเปอร์เนี่ยก็สามารถถูกทำร้ายได้อย่างง่ายๆซึ่งก็ถือว่าทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยมีโอกาสรอดได้เยอะอยู่นะสำหรับเวเปอร์ส่วนสำหรับ skin ของตัวละครเวเปอร์เนี่ยแทบจะไม่มี skin อะไรสวยๆเลยฮะถ้าอยากจะได้ skin โหดๆก็เอาโครงกระดูกมันไปเล่นดีกว่า โอเคตัวละครตัวต่อมาเป็นตัวละครฟรีเหมือนกันอย่างโรสแมรี่ตัวละครโรสแมรี่เนี่ย original ของเธอเนี่ยมาจากเกมที่มีชื่อว่า Terror Rift ซึ่งเธอเนี่ยปรากฏตัวมาสั้นๆในช่วงช่วงหนึ่งของเกม ซึ่งเธอเนี่ยก็จะทำการวิ่งไล่เราในเกมด้วย ซึ่งการวิ่งไล่ของเธอเนี่ยก็เหมือนกับใน Pillar Chase เป๊ะเลย คือจะมีเสียง sound effect น่ารำคาญน่ารำคาญรวมถึงเสียงเพลงตอนไล่เนี่ยก็ยังเหมือนกันอีกต่างหากโรสแมรี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ไม่ได้มีข้อมูลเบื้องหลังอะไร แต่ที่เรารู้ๆกันเลยเกี่ยวกับตัวละครโรสแมรี่เนี่ยคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมี เลเวลประมาณ เก้าสิบเก้า แล้วก็ตัวของโรสแมรี่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเธอเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนมาก่อนก็เป็นไปได้ รวมถึงในช่วงตลอดเวลาที่เราทำการเล่นตัวโรสแมรี่เนี่ยนางเนี่ยจะทำการร้องไห้ตลอดเวลา ซึ่งมันจะเป็นเสียงแบบนี้ ทางด้านความสามารถของโรสแมรี่ภายในตัวเกม Pillar Chase นะฮะสำหรับตัวละครของเธอเนี่ยมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบหก เธอเนี่ยมี stamina อยู่ที่ ห้าสิบ วงเล็บมันเพิ่มเร็วมากๆ แล้วก็เธอเนี่ยมี damage ในการโจมตีอยู่ที่ สามสิบ ก็โรสแมรี่นะจะมี skill ด้วยกันสอง skill คือ หนึ่ง Demonic Shriek กับ สอง Echolocation สำหรับ skill หนึ่งหรือ skill Demonic Shriek เนี่ยโรสแมรี่จะทำการกรีดร้องออกมาเพิ่ม stamina ของตัวเองและทำให้หน้าจอของฝ่ายผู้เล่นเนี่ยเบลอ stamina ของฝ่ายผู้เล่นหรือผู้รอดชีวิตเนี่ยจะลดเร็วขึ้นก็ที่หลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นทุกๆคนใน map เนี่ยจะถูกไฮไลท์เป็นเวลาวิหนึ่งก็ที่หลังจากนั้นห้าวินาทีต่อมาทุกๆอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินั่นเองต่อมา skill ที่สองครับ skill Echolocation จะทำให้โรสแมรี่เนี่ยสามารถมองเห็นคนได้แค่นั้นแหละ ส่วนสำหรับ skin ของโรสแมรี่น่าจะ skin จมน้ำกับ skin เปลี่ยนสีก็ไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ฮะ
มันไม่ใช่เสมอไปคุณกันเพราะโรสแมรี่นางก็มี skin ดีๆอยู่ เช่น Silence Bloodhusk และก็ skin limited อย่างมิคูนะฮะ แล้วก็ให้กูพักเล่น Pillar Chase สักที
โอเคสำหรับตัวละครตัวต่อมา R O O Ni แต่ขอเรียกสั้นๆว่าเอานี่ก็แล้วกันนะฮะมันสั้นดี ก็สำหรับเจ้าตัวเอานี่เนี่ยคนไทยเราเนี่ยก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนื่องจากคนไทยเราเองเนี่ยก็ตั้งชื่อมันว่าเจ้าเบะม่วงด้วย โดยสำหรับ original ของตัว อา โอ นี่เนี่ยก็มาจากเกมชื่อเดียวกันเลยคือเกม R O Oni ซึ่งเป็นเกมแนว Horror อาร์ พี จี ที่สร้างเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วคือเจ้าของเกมอย่างเบลนินจานะดูทรงแล้วน่าจะชอบของโบราณนะฮะ โดยภายในเกมเนี่ยเอานี่จะมีลักษณะเป็นยักษ์ตัวสีม่วงสูงประมาณ สิบเอ็ด ฟุต ยักษ์ตัวนี้นะอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นในบ้านร้างหรืออาคารร้างต่างๆ ซึ่งเจ้าตัวยักษ์อาโอนี่เนี่ยจะรอเหยื่อเข้ามาในแมนชั่นหรือว่าบ้านร้างหลังนั้น และเมื่อเหยื่อติดกับเนี่ยก็นั่นแหละฮะกลายร่างเป็นซอยจุ รวมถึงอาโอนี่เนี่ยสามารถเลียนเสียงหรือแปลงร่างเป็นเหยื่อที่มันฆ่าได้ด้วย แล้วก็มีความเป็นไปได้นะที่ตัวของอาโอนี่เนี่ยอาจจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเช่นกัน เนื่องจากโดยปกติแล้วใครก็ตามที่ถูกเจ้าอาโอนี่ฆ่าไปเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นยักษ์อาโอนี่ด้วยเช่นกัน แต่จะทำการทิ้งลักษณะเด่นของตัวเองไว้อย่างเช่นเสื้อผ้าหรือผมอะไรอย่างนี้ ต่อมาทางด้านของความสามารถของตัวอาโอนี่ภายในเกม Pillar Chase สอง ซึ่งความสามารถต่างๆของมันเนี่ยก็โคตร Among Us เลย อาโอนี่นะครับความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด stamina หรือ mana อยู่ที่ หนึ่งร้อย ความเสียหายในการโจมตีอยู่ที่ สี่สิบ คือเรียกว่าเป็นสาย stealth ที่แท้จริงครับสำหรับตัวอาโอนี่เนี่ยเพราะวิ่งตามใครไม่ทันเลยจริงๆสำหรับความสามารถพิเศษของอาโอนี่เนี่ยก็มีอยู่ สอง อย่างคือ Shape Shift กับ Oni Vision skill Shape Shift เนี่ยก็คือการที่ตัวของอาโอนี่เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นผู้เล่นใน map ได้รวมถึงตัวของตัวเองด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่านั่นเนี่ยมันโคตร Among Us เลย ส่วน skill ที่ สอง ของอาโอนี่อย่าง Oni Vision เนี่ยก็จะทำให้ map เนี่ยมืดลงและเราเนี่ยสามารถมองเห็นผู้เล่นได้รอบ map เป็นเวลา สิบสอง วินาที รวมถึงเมื่อเรากดใช้ในเวลาที่ stamina ของเราเนี่ยกำลังเพิ่มหรือกำลังลดลง มันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย สามสิบ ส่วนด้านของ skin อาโอนี่ที่น่าสนใจนะก็จะมี skin นักกล้ามนะฮะก็น่าสนใจอยู่ skin เดียวละที่เหลือก็อะไรไม่รู้สำหรับตัวละครตัวต่อมานะฮะ The Fogborn Fogborn นะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีผิวสีดำและตัวสูงคล้ายๆกับ Enderman ใน Minecraft ซึ่งก็ใช่ครับเพราะตัวละครของ Fogborn เนี่ยก็มาจาก mod ใน Minecraft ที่มีชื่อว่า mod The Man in the Fog ซึ่ง mod นี้เนี่ยเป็น mod สยองขวัญหรือ mod horror ของ Minecraft นะก็ทุกๆคนสามารถไปโหลดฟรีก็ได้ใน CurseForge เลยแต่ระวังหัวใจวายด้วยเพราะว่าภายใน mod เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ Fogborn ตัวเดียวหรอกก็สำหรับข้อมูลภายในเกม Pillar Chase ของ Fogborn status ของ Fogborn เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะอ่อนปวกเปียกเลย ความเร็วในการวิ่งของ Fogborn อยู่ที่ ยี่สิบห้า stamina หรือ mana อยู่ที่ หนึ่งร้อย damage การโจมตีอยู่ที่ สามสิบ วงเล็บฮะอี mana หรือ stamina ของ Fogborn น่ะลดเร็วแบบ มากๆรวมถึง damage ในการโจมตีของ Foxborn ที่อยู่ที่ สามสิบ เนี่ยความจริงแล้วมันคือการตี สอง ครั้งของ Foxborn ซึ่งทำ damage สิบห้า ต่างหากแต่ว่าหาอย่างไรก็ตามมาผมก็ยังคงชอบเล่นตัว Foxborn อยู่เนื่องจากพลังความสามารถมันเนี่ยโกง ซึ่งก็คือ Thunder Warp และ Foggy Stare ความสามารถ Thunder Warp ฮะ เมื่อเรากดใช้ในตัวของ Foxborn จะมีฟ้าผ่าลงมาแล้วมันเนี่ยจะล่องหน เราเนี่ยจะมองเห็นผู้เล่นทั้ง map เวลาหนึ่งวินาที แล้วเราเนี่ยจะวิ่งเร็วมากๆ แต่ในขณะที่เราเนี่ยกำลังอยู่ในโหมด Thunder Warp เราไม่สามารถตีหรือรื้อฟื้น stamina อะไรได้นะทำได้แค่วิ่งไปมา และเมื่อเราเนี่ยกด skill Thunder Warp อีกครั้งหนึ่งเราเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติแต่จะ stun ไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น skill การเคลื่อนที่ที่ดีที่สุดแล้ว ต่อมา skill ที่สองฮะไฮไลท์เลย Foggy Stare skill นี้นะฮะเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะมีเสียงผิวปากออกมาจากตัว Foxborn ตัวของ Foxborn เนี่ยจะยืนอยู่นิ่งๆเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วิ ซึ่งในเวลา หนึ่งถึงสอง วินั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาจ้อง Foxborn พอดีเนี่ย Foxborn เนี่ยก็จะเข้าสู่โหมด aggressive ซึ่งเมื่อ Foxborn เข้าสู่โหมด aggressive เนี่ย stamina ของเขาเนี่ยจะกลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่ง Foxborn จะทำการเปลี่ยนแอนิเมชันการวิ่งเป็นแอนิเมชันการคลานแทน ซึ่งเขาเนี่ยจะตีเบาลงแต่ตีเร็วมากๆ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เจอ Foxborn เนี่ยก็แนะนำให้หันหน้าเข้ากำแพงตลอดเวลาจะดีที่สุด ส่วนสำหรับ skin ของ Foxborn นะก็จะมี skin Ancient หนึ่งอันคือ skin ของจอห์นส่วนสำหรับตัวละครจอห์นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง creepypasta ของ Minecraft อะเนาะแถมเมื่อเราใช้ skin ของจอห์นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะทำการแถมเพลงไล่ล่าสุดโหดมาด้วยอีกเพลงหนึ่งโดยเพลงนี้เนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจเพลงมาจากเพลง Big Eater ใน mod Friday Night Funkin' Dead Air ตัวละครตัวต่อมาฮะ EXE ทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นเจ้าตัว EXE เนี่ยเป็นโซนิกโดยในเรื่องเบื้องหลังของตัว EXE เนี่ยเขาไม่ใช่โซนิกนะฮะเขาก็คือเม่นสีน้ำเงิน ส่วนโซนิกในเรื่องของ EXE แม่งโดนแดกไปแล้วสำหรับตัว EXE เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Mod Friday Night Funkin' Sonic EXE โดยเขาเนี่ยจะมีเพลงประจำตัวใน mod อยู่สองเพลงคือเพลง Faker กับ Black Sun ซึ่งเจ้าเพลง Black Sun เนี่ยก็คือเพลงที่ EXE เนี่ยเอาไว้ไล่ล่าเราภายใน Pillar Chase สองนั่นเองรวมถึงเจ้า EXE เนี่ยก็มี map เป็นของตัวเองด้วยอย่าง map Eclipse ซึ่งเจ้า map Eclipse เนี่ยก็ได้รับการอ้างอิงมาจากคลิป Faker and Black Sun Every Charted เรามาดูข้อมูลของ EXE ภายใน Pillar Chase สอง กันดีกว่านะฮะสำหรับตัว EXE เนี่ยเขาเนี่ยมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบ Stamina หรือ Mana ร้อยเจ็ด แล้วก็ damage การโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ตัวเขาเนี่ยมาพร้อมกับ skill สอง skill อย่าง Too Slow Thorny Grave แล้วก็ Passive อย่าง Passive You Can't Hide แล้วมาเริ่มมาที่ skill Too Slow กันก่อนนะฮะสำหรับตัว EXE เนี่ยเมื่อกดใช้ Too Slow เนี่ยเขาจะทำการพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งมันจะเป็นการพุ่งสั้นๆ ไม่เร็วมากแล้วเราเนี่ยก็สามารถขยับอะไรได้ปกติ ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยกำลังพุ่งอยู่ถ้าเกิดเราเนี่ยเผลอไปโดนผู้เล่นคนไหนผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็จะถูกเล่นแอนิเมชันกัดนั่นเอง ซึ่งมาโดนกัดเนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆนะฮะโดนไปตั้ง ห้าสิบ ส่วน skill Thorny Grave ของ EXE เนี่ยคือการวางกับดัก ซึ่งเมื่อมีคนมาโดนกับดักเนี่ยตัวของ EXE ก็จะมองเห็นคนคนนั้นและเขาเนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย ส่วน Passive Skill You Can't Hide ของ EXE เนี่ยคือทุกๆ สิบเอ็ด วิเนี่ย EXE เนี่ยจะมองเห็นคนนั่นเองแต่ก็มองเห็นคนเป็นเวลาสั้นๆประมาณ สองถึงสาม วินะฮะ ส่วนทางด้านของ EXE เนี่ยก็มี skin Ancient อยู่ skin หนึ่งคือ skin ของ สองพันสิบเจ็ด X โดย skin นี้เนี่ยก็จะทำการแจกบทพูดใหม่ๆ แล้วก็เพลงไล่ล่าสุดมัน
Oh,
ตัวละครตัวต่อมานะครูสอนคณิตบอลดี้นี่คือตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดภายใน Pillar Chase นะคือแบบผมเห็นใครเล่นแล้วผมอยากจะต่อยคนคนนั้นเลยสำหรับ original ของบอลดี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่ามาจากเกม Baldi Basic in Education and Learning เมื่อปี สองพันสิบแปด นู่นเลยสำหรับความสามารถของ Baldi ภายใน Pillar Chase สองนะฮะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะขี้โกงแบบสัสๆเลยอะสำหรับตัว Baldi นะฮะความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ damage ของ Baldi เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า และที่สำคัญเลยคือ Stamina Infinite Baldi เนี่ยมาพร้อมกับ สอง skill เด็ดอย่าง Math และ Anti Healing Tape รวมถึงมาพร้อมกับ Passive Speed Up ก็คือทุกๆครั้งที่โดนบอลดี้ฆ่าเนี่ยบอลดี้จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆสำหรับ skill แรกนะ skill Math บอลดี้จะทำการวางสมุดเอาไว้ซึ่งถ้าเกิดมีคนมาเก็บเนี่ยคนคนนั้นนะก็จะถูกบังคับให้ทำคณิตคิดเร็วซึ่งถ้าเกิดตอบผิดเนี่ยก็เสียเลือดพวกภาพแต่ถ้าเกิดทำถูกเนี่ยก็เสียเลือดนิดหน่อยแต่ก็ช่วยดีที่ภายในเกม Pillar Chase สองเนี่ยก็ยังมีโจทย์เพียงแค่บวกกับลบเพราะถ้าเกิดมีหารหรือคูณอะไรขึ้นมาเนี่ยผมน่าจะต้องเปิดเครื่องคิดเลขตอนเล่นไปด้วยแล้วแหละอ๋อและใช่ฮะถ้าเกิดเราตอบคำถามผิดเนี่ยบอลดี้เนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นก็นั่นแหละฮะเป็นภาระเพื่อนอีก skill ที่สองฮะอย่าง Anti Hearing Tape อันนี้ก็โกงเข้าไปอีก เมื่อบอลดี้ใช้ skill นี้เนี่ยบอลดี้จะมองเห็นคนทั้ง map เป็นเวลาค่อนข้างที่จะนาน รวมถึงมันจะทำการกลบเสียงไม้บรรทัดบอลดี้จนแทบไม่ได้ยินเลยบอลดี้เจอไปก็วิ่งหนีไม่ได้แอบไม่ได้ทางเดียวที่ทำได้คือจูครับเมื่อเจอมันอะส่วน skin ของบอลดี้ก็มี skin Ancient อยู่หนึ่งอันอย่าง skin บอลดูนซึ่งมาพร้อมกับเสียงตีไม้บรรทัดแบบใหม่ที่ bug ยิ่งกว่าเดิมซึ่ง skin นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะคือมันก็แค่บอลดี้ติด bug แค่นั้นเลยโอเคจบจากบอลดี้ก็มาตัวละครตัวต่อไปอย่าง
It's time to have some fun with Uncle Samson.
It's time to have some fun with Uncle Samsonite คำพูดที่โคตรติดหูฮะของ Uncle Samsonite ถ้าเกิดจับตัวละครผีทุกตัวใน Pillar Chase มาสู้กันนะฮะ Uncle Samsonite จะโซโล่ชนะ ชนะไม่พอนะเชื่อผมนะมันจะเต้น twerk ใส่นะเป็นการเยาะเย้ยก็เพราะในปัจจุบันในเกมณตอนนี้นะใน patch ปัจจุบันเนี่ย Uncle Samsonite เนี่ยก็ยังคงเป็นตัวละครที่มี power level สูงที่สุด ก็สำหรับ original ของลุงแซมเนี่ยลุงแกเนี่ยมาจากซีรีส์ horror เรื่องหนึ่งใน YouTube ที่มีชื่อว่า Uncle Samsonite ก็คือชื่อแกนั่นแหละโดยซีรีส์นี้เนี่ยถูกปล่อยครั้งแรกเมื่อ สิบ ปีที่แล้วสร้างโดยเจคบรอนซึ่งสำหรับลุงแซมโซไนท์เนี่ยก็เป็นตัวละครลึกลับนะฮะที่ชอบกินดวงวิญญาณของมนุษย์แต่เหยื่อของลุงแกนะมักจะเป็นพวกผู้ชายแก่ๆนิสัยส้นตีนส้นตีนหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเด็กเป็นคนดีอะไรอย่างนี้นะคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องลุงแซมโซไนท์จะมาโผล่ที่ปลายเตียงคุณนะฮะสำหรับข้อมูลใน Pillar Chase ของลุงแซมโซไนท์ลุงแกเนี่ยมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สิบเก้า stamina หรือ mana อยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ damage ในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างหนักเลยก็คือ ห้าสิบ ลุงแกเนี่ยมาพร้อมกับ สอง skill หลักอย่าง Beat Lay Down แล้วก็ skill skill หนึ่งคือ Uncle Ward แล้วก็ skill เสริม skill ที่ สาม skill Domain Travel สำหรับ skill แรกอย่าง skill Beat Lay Down นะก็คือ ซึ่งเมื่อกดใช้ skill เนี่ยก็คือลุงแซมเนี่ยทำการออกท่าเต้น ซึ่งสำหรับผู้เล่นคนไหนที่อยู่ใกล้ๆลุงแซมมากๆเนี่ยคนคนนั้นก็จะเต้นตามไปด้วย ซึ่งคนคนนั้นก็จะไม่สามารถขยับได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าในการเจอกับลุงแซมเนี่ยผู้เล่นทุกๆคนเนี่ยก็จะมีหลอดการเต้น ซึ่งเมื่อลุงแซมใช้ skill Beat Lay Down เนี่ยไอ้หลอดนี้มันก็จะค่อยๆเพิ่มทีละเล็กทีละน้อยซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสวิ่งหนีนั่นเอง แต่ถ้าเกิดหลอดมันเต็มขึ้นมาก็นั่นแหละฮะติด stun เรียบร้อย ส่วน skill ที่ สอง อย่าง skill Uncle Ward จะเป็นการกระทืบเท้า ซึ่งมันจะไม่ได้สร้าง damage แต่อย่างใดฮะแต่ทำให้คนที่โดนอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยไอแถบการเต้นจะเพิ่มขึ้นมา แปด ดสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงสำหรับใครก็ตามที่เต้นอยู่เนี่ยสามารถโดนลุงแซมน่ะพาเข้าไปในโดเมนของเขาได้ ส่วนสำหรับ skill ที่ สาม อย่าง Domain Travel ก็คือการวาร์ปเข้าไปในโดเมนของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งเมื่อลุงแซมเข้ามาในโดเมนของตัวเองเนี่ยเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากแอนิเมชันการวิ่งเป็นแอนิเมชันการบินซึ่งมันจะเร็วขึ้น รวมถึงเมื่อเราเนี่ยวาร์ปเข้ามาในโดเมนเนี่ยระยะเวลาในการเอาตัวรอดของผู้เล่นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไป สิบ วิด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างขี้โกงกันเลยทีเดียว รวมถึงหลังจากที่เราเนี่ยออกมาจากโดเมนก็มีสิทธิ์ที่เราเนี่ยจะไปโผล่ที่หลังผู้เล่นคนใดสักคนหนึ่งด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าการแอบไม่ใช่ทางออกกันเลยทีเดียว
I always come back.
ตัวละครตัวต่อมาฮะ Springtrap ตัวละครตัวนี้นะฮะทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีจากเกม Five Nights at Freddy ซึ่งผมก็คงไม่จำเป็นจะต้องเล่าภูมิหลังหรือว่าประวัติของวิลเลียมอาฟตันหรอกนะฮะไม่งั้นคลิปนี้จะกลายเป็น ห้า ชั่วโมงทันทีสำหรับข้อมูลของ Springtrap ใน Pillar Chase นะเขาเนี่ยเป็นตัวละครสายไล่ล่าโดยตรง แต่วิ่งช้าเนี่ยนะคืออะไร ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สิบแปด Stamina หรือ mana อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage ในการโจมตีอยู่ที่ สี่สิบสำหรับใครที่เล่นตัวนี้นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ชำนาญมากๆก็เรียกว่าแทบจะแพ้ทุกตาเลย ตัวละครตัวนี้นะฮะ status เนี่ยถูกตั้งมาสำหรับแบบคนขี้แค้นแบบเหมาะกับตัวมันเลยอะสมมุติว่าคุณเกลียดใครสักคนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์แล้วคุณได้เป็นผีพอดีคุณเรียก Springtrap มาฮะไล่ไอ้คนนั้นทั้งเกมฮะตายแน่นอน confirm ได้เลย Springtrap นะฮะมาพร้อมกับ skill สุดบ้านๆสอง skill คือ Ventilation Error กับ Phantom Step skill Ventilation Error นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเคยโกงกว่านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยจะทำให้หน้าจอของฝั่งผู้เล่นเนี่ยกระพริบนานมากแล้วมันก็จะมืดมากด้วยเช่นกัน แต่มันก็ไม่ค่อยใช่ปัญหาสำหรับผู้เล่นหลายๆคนเนื่องจากเขาก็สามารถกะทางกันได้หมดแล้วอะ skill ต่อมา Phantom Step เมื่อ Springtrap กดใช้ใน Springtrap มันจะตัวลอยขึ้น ผู้เล่นทุกคนใน map จะถูกไฮไลท์เป็นเวลา หก วินาที Springtrap เนี่ยความเร็วในการวิ่งของเขาจะกลายไปเป็น ยี่สิบสี่ รวมถึงถ้าเกิด Springtrap ที่อยู่ในโหมด Phantom Step เนี่ยวิ่งผ่านใครคนคนนั้นนะก็จะถูก jump scare และติดสถานะที่มีชื่อว่าสถานะ Fearful คนที่อยู่ในสถานะ Fearful เนี่ยถ้าเกิดโดนตีเนี่ยไม่ว่าจะ damage เท่าไหร่ก็จะกระดูกหักทันทีอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นสาย stealth Springtrap นะก็หมดหวังได้เลยนะเพราะไอ้ Springtrap เนี่ยตอนอยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็จะบ่นตลอดเวลา ซึ่งก็มีแค่นี้แล้วสำหรับ skill ของ Springtrap มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเลย ส่วน skin ของ Springtrap เนี่ยมี skin Ancient อยู่หนึ่งอันอย่าง skin Pixelate ซึ่งจะทำให้ตัว Springtrap ของเราเนี่ยทั้งตัวกลายเป็นพิกเซลก็ถือว่าเก๋ไปอีกแบบ ตัวละครตัวต่อมานะฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวละครตัวนี้นะฮะเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ โดย original ของตัว Mario ตัวนี้เนี่ยมาจาก Creepypasta และเกมอย่าง Mario พี ซี Port ซึ่งเช่นเดียวกับ อี เอ อี นะฮะตัวของ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยไม่ใช่ Mario แต่เป็นสัตว์ประหลาดจากนรกที่ไหนไม่รู้ปลอมตัวมาเป็น Mario แต่สงสัย เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะเป็นลูกรักของซาตานก็ได้นะฮะเพราะอี Vapor ที่มาจากนรกเหมือนกันเนี่ยมันดันเน่าแต่ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยดันได้เฉิดฉายต่อซะอย่างนั้น ก็สำหรับเจ้าตัวละคร เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเขาเนี่ยมักจะสิงอยู่ในเกม Mario ต่างๆ โดยเด็กคนไหนหรือใครก็ตามที่เปิดเกม Mario ที่มี เอ็ม เอ็กซ์ สิงอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นเหยื่อของ เอ็ม เอ็กซ์ ไปโดยสำหรับใครที่โดน เอ็ม เอ็กซ์ ฆ่าในเกมมันก็จะตายในชีวิตจริงด้วยซึ่งก็ถือว่าน่ากลัวมาก ข้อมูลของ เอ็ม เอ็กซ์ ภายใน Pillar Chase ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เอ็ม เอ็กซ์ นั้นมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ Stamina หรือ mana อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า damage ในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบ ซึ่งมาพร้อมกับ passive อีกหนึ่งและ skill อีก สอง ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยขี้โกงกว่าเดิมอีกจาก skill ทั้งสองอันที่มันก็เป็น skill เคลื่อนที่ทั้งหมดด้วย ซึ่งสกิลแรกเนี่ยจะเป็นสกิลอย่าง Charging Demise สกิลที่ สอง ก็จะเป็นสกิล Power Hop ส่วน Passive ของ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็น Passive อย่าง Passive Bloodlust และเมื่อเริ่มอธิบายสกิลแรกของ เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือสกิลอย่าง Charging Demise มันเนี่ยคือสกิลที่ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยจะทำการชาร์จแล้วก็ทำการพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งในขณะที่พุ่งเนี่ยถ้าเกิดมีใครมาโดนเนี่ยก็จะโดน damage แล้วก็ถูกผลักไปข้างหลังเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิด เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยวิ่งไปชนกำแพงขึ้นมาเขาน่าก็ทำการ stun แต่ว่าก็ stun แป๊บเดียวก่อนที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้สกิลที่ สอง อย่าง Power Hop นะฮะ เอ็ม เอ็กซ์ จะทำการกระโดดแล้วก็ทุ่มตัวเองลงบนพื้นหลังจากนั้นผู้เล่นที่อยู่รอบๆเนี่ยจะมีคำว่าจัมขึ้นมาบนหน้าจอซึ่งเราเลยเป็นที่ต้องกดกระโดดหรือ spacebar ให้ทัน ไม่งั้นตัวของเราเนี่ยก็จะถูก stun ไปและสามารถโดน เอ็ม เอ็กซ์ เล่นเอาได้ง่ายๆเลย ส่วน passive ของ เอ็ม เอ็กซ์ อย่าง passive Bloodlust เนี่ยก็คือเมื่อ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยฆ่าผู้เล่นคนหนึ่งเขาเนี่ยจะมีเวลา ห้า วินาทีในการมองเห็นผู้เล่นทุกคนใน map แต่ถ้า skin ของ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเขาเนี่ยมี skin Ancient อยู่ สาม อันคือ skin บี เอ็กซ์ Mister Visual แล้วก็ Visual Yellow ซึ่งทั้ง สาม skin นับเป็นสามเลยไหมว่าเพราะอันสุดท้ายมันก็แค่เหลืองเพราะว่าทั้ง สอง skin นั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก mod Mario Madness ทั้งหมด skin ของ บี เอ็กซ์ เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Browser ในเพลงของ Unbeatable ส่วน Mister Visual ก็มาจากเพลง Paranoia ตัวละครต่อมานะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนไม่ค่อยเล่นกัน Forest King The Femboy Original ของตัว Forest King เนี่ยเขาเนี่ยมาจากเกมที่มีชื่อว่า Mario ROM Hack Forest King เนี่ยเดิมทีแล้วเป็นวิญญาณจากนรกเหมือนกับอีพวก Vapor และ เอ็ม เอ็กซ์ นี่คือมึงมาจากนรกทำไมนักหนาเนี่ยอีซาตานมึงทำอะไรอยู่เนี่ยสู้กับ Cuphead เหรอยังไงตามนะเจ้าหญิงพีชเนี่ยได้ตายไปภายใน Mario ROM Hack ทำให้ทางด้านตัวของ Forest King เนี่ยทำการเข้าไปสิงร่างของเจ้าหญิงพีชที่เป็นผู้หญิงและมันเป็นผู้ชายเรียบร้อยฮะกลายเป็น Femboy แล้วซึ่งนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ Forest King เนี่ยก็ได้กลายไปเป็นผู้รักษาผืนป่าใครก็ตามที่เข้ามาในผืนป่าของเขาเนี่ยก็จะต้องถูกฆ่าไป แต่ในช่วงเวลาส่วนใหญ่นะตัวของ Forest King เนี่ยจะไม่ค่อย aggressive สักเท่าไหร่แถมอย่างน้อยนะถ้าเกิดเราเข้าไปในผืนป่าของเขาเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเตือนเราให้ออกไปดีๆก่อนถ้าข้อมูลของ The Forest King ภายใน Pillar Chase นะฮะผมเล่นตัวนี้จนเวลจะร้อยแล้วก็ค่อนข้างรู้อะไรเยอะนะ Forest King ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบ Stamina หรือ Mana อยู่ที่ หนึ่งร้อย Forest King นะฮะตี ยี่สิบห้า slash สี่สิบ ก็คือเขาเนี่ยมีการโจมตี สอง แบบ ถ้าเกิดเรากดโจมตีในขณะที่ Forest King เนี่ยกำลังวิ่งอยู่จะทำ damage การโจมตีเพียงแค่ ยี่สิบห้า แต่ถ้าเกิด Forest King กำลังเดินหรือไม่ได้ขยับเนี่ยจะทำ damage การโจมตีอยู่ที่ สี่สิบ แทน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนเนี่ยดันไปเจอกับผู้เล่นเลเวลสูงๆของ Forest King เข้าก็จะเห็นมันเดินๆหยุดๆอยู่อย่างนั้นแหละ The Forest King นะมาพร้อมกับ สอง สกิลสุด unique ก็คือสกิลอย่าง Glitching Bliss และสกิลที่ สอง อย่างสกิล Looking Facade สกิลแรกอย่างสกิล Glitching Bliss เนี่ยมันต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง ก็คือสกิลนี้เนี่ย Forest King เนี่ยจะทำการปล่อยคลื่น bug ออกไปเป็นเส้นตรง ซึ่งถ้าเกิดไอ้เจ้า bug นั้นเนี่ยมันไปโดนผู้เล่นคนไหนเข้าผู้เล่นคนนั้นก็จะเสียเลือดแบบสุ่ม ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ รวมถึงหน้าจอเนี่ยก็จะติด bug ทำให้สามารถเอาชีวิตรอดได้ยากขึ้นด้วย ส่วนสกิลที่สองนะ Forest King เนี่ยทำการปล่อยหัวกะโหลกลอยได้ออกไปหาผู้เล่นแบบล็อกคือเจ้าหัวกะโหลกเนี่ยมันจะทำการล็อกผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดและบินไปหาผู้เล่นคนนั้นแบบเชื่องช้า โดยใครที่โดนขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกล็อกอยู่ในอาณาเขตอย่างน้อยตัวของเราเนี่ยก็ถูกล็อกเป็นเวลาแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นก่อนที่เราจะสามารถออกมาได้แบบปกติเลย รวมถึงถ้าเกิดเราโดนเนี่ย Forest King เนี่ยได้รับ stamina มาเพิ่ม สิบห้า และเขาเนี่ยจะได้รับ speed boost เวลาสั้นๆ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นมากๆ แต่ก็เชื่อนะฮะมันเป็นเวลามากพอที่ทำให้สามารถฆ่าคนคนหนึ่งได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงเพื่อนในทีมก็อย่าไปโดนนะฮะไอหัวกะโหลกเนี่ยส่วนทางด้าน skin ของ Forest King นะฮะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลย ผมแม่งจะ rank Diamond อยู่แล้วยังไม่เห็นมี skin เท่ๆให้เลย ตัวละครตัวต่อมานะฮะ Weird Yellow Smiling Thing หรือ ดับเบิลยู วาย เอส ที ข้อมูลเรื่องราวของไอตัวนี้นะฮะมันไม่ได้มีอะไรมากเลย ตัวละคร Weird Yellow Smiling Thing เนี่ยเป็นตัวละครผีไร้ backstory ในเกมผีญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบห้า อย่างเกม Inyume ซึ่งความจริงแล้วภายในเกมในตัวของ Weird Yellow Smiling Thing เนี่ยภายในเกมมันมีด้วยกันหลายตัวนะแต่พอมันอยู่ใน Pillar Chase เนี่ยเหลือเพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ถูก redesign ใหม่โดย Blade Ninja รวมถึงได้ทำการเอาเพลงของไอ้เจ้า Weird Yellow Smiling Thing เนี่ยมารีมิกใหม่ด้วยถ้าข้อมูลของ Weird Yellow Smiling Thing ภายใน Pillar Chase นะฮะต้องบอกไปก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีไกลมากที่สุดในเกมเนื่องจากมันแขนยาว Weird Yellow Smiling Thing นะฮะความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด stamina หนึ่งร้อย damage ในการโจมตีอยู่ที่ สามสิบ ตัวละครตัวนี้นะมาพร้อมกับ สอง skill อย่าง skill Gobble Bomb และ Frenzy ขอเริ่มจาก Frenzy ก่อนละกันฮะรอบนี้ เมื่อเรากดใช้ skill นี้ไปเนี่ยตัวของ Weird Yellow Smiling Thing เนี่ยจะเริ่มสั่น ซึ่งก็จะเป็นการ stun ตัวเองไปสักพักหนึ่งเพื่อให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยมีโอกาสได้หนี ซึ่งเมื่อ Weird Yellow เนี่ยเปิดโหมด Frenzy สำเร็จเขาเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือ stamina ของเราเนี่ยมันจะลดเร็วมากขึ้น รวมถึงเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราสามารถมองเห็นผู้เล่นทุกคนใน map ได้เป็นเวลา สองถึงสาม วิ ส่วน skill Gobble Bomb เนี่ยมันคือ skill ที่ถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ย Weird Yellow Smiling Thing จะทำการปล่อยระเบิดไปข้างหน้า ซึ่งระเบิดเนี่ยมี damage อยู่ที่ สี่สิบ แต่ที่น่ากลัวจริงๆก็คือมันสามารถเด้งไปมาใน map ได้ด้วยเนี่ยสิ เมื่อเรายิงระเบิดออกไปนะมันจะมีระเบิดออกมา หนึ่ง ลูก และเมื่อเรากดโหมด Frenzy เนี่ยมันจะออกมาเป็น สาม ลูกแทน ส่วน skin นะฮะ Weird Yellow Smiling Thing เนี่ยไม่มี skin Ancient กับชาวบ้านชาวช่องเขาก็นั่นแหละฮะ จี จี ตัวละครตัวต่อมานะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่เลยอย่าง Niloticus Niloticus เนี่ยเรื่องราวของเขาเนี่ยมีข้อมูลน้อยมากเพราะมันเป็นตัวที่ Pillar Chase เนี่ยแต่งขึ้นมาเอง ซึ่งด้วยความที่ในสมัยก่อนเนี่ย Blade Ninja ก่อนที่มาทำ Pillar Chase เนี่ยก็เคยทำเกมไคจูก็อดซิลล่าต่อยกันด้วยอะนะเขาเลยทำการสร้างมันขึ้นมา ซึ่งก็ใช่ฮะเขาเนี่ยมี base มาจากก็อดซิลล่านั่นแหละ Niloticus นะความเร็วในการวิ่งเนี่ยเยอะที่สุดในเกมอย่าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ stamina ที่น้อยที่สุดในเกมอย่าง สามสิบแปด Niloticus เนี่ยทำ damage ในการโจมตีหนึ่งครั้งเพียงแค่ ยี่สิบ เท่านั้น แต่ก็แลกมากับความเร็วอันมหาศาลของ Niloticus ก็ค่อนข้างจะ balance อยู่นะฮะ Niloticus นะมาพร้อมกับ skill พื้นฐานธรรมดาธรรมดาสอง skill อย่าง Godly Leap แล้วก็ skill ที่ สอง อย่าง Radiated Mist skill Godly Leap ฮะคือการพุ่งไปกระโดดกัดแบบกระปอม ส่วน skill ที่ สอง ที่ชื่อมึงอ่านยากไปไหนวะ มันคือการที่ Niloticus เนี่ยทำการปล่อยรังสีลงไปบนพื้น ซึ่งถ้าเกิดมีใครมาเหยียบเนี่ยก็จะติดสถานะรังสีซึ่งเลือดของเขาเนี่ยจะลดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถูกไฮไลท์ให้ Niloticus เนี่ยเห็นเป็นเวลาสั้นๆ ซึ่งก็แค่นั้นฮะตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว skin ก็ไม่มี ตัวละครตัวต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบเล่นนะอย่าง Vita Mimic Vita Mimic นะคือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับคนที่ทั้งตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเนื้อสด แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ย original มาจาก Analog Horror ที่มีชื่อว่า Vita Kalis ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากดูก็สามารถไปหาดูได้ใน YouTube เลยนะฮะ Vita Mimic เนี่ยมาพบกับความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด stamina หนึ่งร้อย ทุกครั้งที่ Vita Mimic ฆ่าคนเนี่ย damage ในการโจมตีของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ก็คือต่ำที่สุดไปถึง สามสิบ ก็คือเยอะที่สุด Vita Mimic นะมาพร้อมกับชื่อ skill ที่ผมขอไม่อ่านดีกว่าเพราะว่า skill แรกน่ะมันคือ skill ทำให้ตัวเองเนี่ยโปร่งใสแต่ไม่ถึงกับล่องหนนะเพราะว่ามันยังเห็นลางๆอยู่ ส่วน skill ที่สองเนี่ยมันคือ skill ในการดมกลิ่นโดยสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆ Vita Mimic พอดีเนี่ยก็จะถูกไฮไลท์แต่เอาจริงมันก็ไฮไลท์เล็กมากๆจนถ้าเกิดใครตาไม่ดีที่เล่น Vita Mimic ก็มองไม่เห็นเหมือนกันสำหรับ Vita Mimic นะฮะเขาเนี่ยมี skin Ancient หนึ่งอันอย่าง skin Bloxer ซึ่งส่วนตัวผมโคตรชอบ skin นี้เลยถ้าเกิดแบบเอาไปใส่กับท่าเต้นด้วยนี่คือแบบแม่งจะเป็นตัวละครที่โคตรเกรียนเลย ตัวละครตัวสุดท้ายณตอนนี้ฟูวาติตัวท่าของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มาจากเกม อาร์ โอ Oni เหมือนกันเหมือนกับ อาร์ โอ Oni ในตอนแรกเลย ซึ่งฟูวาติเนี่ยก็เป็นตัวละครที่กลายพันธุ์มาจากพวกโอนิมากมาย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเจอเจ้าฟูวาติแล้วก็พวกโอนิตัวอื่นๆได้จากในเกม อาร์ โอ Oni ภาค สอง เลยนะฮะ ข้อมูลภายในเกมของฟูวาตินะฟูวาติเนี่ยความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด mana หรือ stamina เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ซึ่งทุกครั้งที่ทางด้านของตัวฟูวาติโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าด้วยเป็นในตัว ถ้าได้ skill ของฟูวาติเนี่ยมันจะมีอยู่สอง skill คือ Silly Rush กับ Oni Vision ซึ่งผมขอไม่อธิบาย Oni Vision นะเพราะมันก็เหมือนกับของ อาร์ โอ Oni เป๊ะเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วน skill Silly Rush เนี่ยมันคือการพุ่งไปแบบ เอ็ม เอ็กซ์ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิด อาร์ โอ Oni เนี่ยวิ่งไปชนใครคนนั้นนะก็จะโดน damage ไป แปดสิบห้า มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ฟูวาติเนี่ยมาพร้อมกับ passive ไร้ชื่อด้วยนะฮะหนึ่ง passive ก็คือหลังจากที่ฟูวาติเนี่ยฆ่าคนไปได้แล้วหนึ่งคน มันจะมีเวลา หนึ่ง วินาทีฮะให้ฟูวาติเนี่ยวิ่งเร็วแบบสับตีนแตกกันเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สามารถเป็นไม้ต่อให้เราไปสามารถจัดการผู้เล่นคนอื่นได้ต่อนะ ส่วน skin ของฟูวาติเนี่ยก็ไม่มีครับผม จี จี ยังไงก็ตามนะหน้าที่ผมหมดแล้วผมจะทำการเดินลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อไปปล่อยคุณป๋องออกมาปิดคลิปไปกับทุกๆคนนะฮะ